นี่คือหนึ่งกลยุทธ์ในการเทรดทองคำหลักพันจุดนะครับ ถ้าใครฟังคลิปนี้จบ คุณจะได้หนึ่งกลยุทธ์เทรดทองคำหลัก หนึ่งพัน จุดขึ้นไปครับ สังเกตนะครับ ราคาปัจจุบันนะครับ เป็นราคา all time high นะครับ นี่คือราคาแบบล่าสุดนะครับ ที่เราเพิ่งเทรดกันไปนะครับ จังหวะนี้วินไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสามร้อย จุด ใครอยากรู้ว่าดูจุดเข้ายังไง ดูโซน take profit ยังไง และดูโซน เอส แอล ยังไง ฟังคลิปนี้ให้จบครับ แล้วคุณจะเข้าใจนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราก็จะแบ่งเป็น สอง โซนในการเก็บนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ที พี หนึ่ง ที่เราเพิ่งเก็บไปนะครับ เรามาดูในส่วนของจุดเข้ากันว่าอะไรคือตัว confirm ที่ทำให้เรากด buy นะครับ จังหวะนี้นะครับเรากด buy สังเกตเลยนะครับราคาเนี่ยนะครับจะเริ่มทิ้งไส้นะครับ อันนี้เป็นพฤติกรรมที่ส่วนตัวเนี่ยใช้ในการเข้าเทรด การที่ราคาทิ้งไส้ในโซนนี้นะครับคือเป็นการโดนปฏิเสธราคา คือราคาเนี่ยพยายามเทขายลงมา แต่ตอนที่จบแท่งราคาโดน rebound ขึ้นมา ด้วยแรงซื้อ แปลว่าตอนเนี้ยแรงขายเริ่มหมด เริ่มมีแรงซื้อเข้ามา แต่ถ้าราคานะครับไม่ทิ้งไส้ก็คือจะเป็นลักษณะของแท่งยาวๆแท่งแบบลงมาแบบนี้ คือลงมาด้วยแรงขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยจะยังไม่โดนปฏิเสธราคา แต่ถ้าหากตอนจบแท่งนะครับทิ้งไส้ล่างแบบนี้ แปลว่าราคาเริ่มโดนปฏิเสธ หรือเริ่มโดน rebound จากแรงตรงข้ามขึ้นมา ตอนนี้เราสามารถมองออเดอร์ฝั่ง buy ได้ แท่ง confirm ของเรานะครับ เราจะรอให้เกิดแรงซื้อขึ้นมาก่อน สังเกตว่าแท่งแรงซื้อของเรานะครับ จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แท่งแรงขายแท่งล่าสุด เมื่อจบแท่งนะครับ เราสามารถ follow buy ได้เลย อันนี้คือการ confirm จุดเข้า แต่เราใช้องค์ประกอบแค่นี้ไม่ได้ เราต้องมามองถึงความคุ้มค่าว่าถ้าเราเข้าเทรดโซนนี้กำไรเราจะกี่จุดและ เอส แอล เราเท่าไหร่ ถ้าเราสังเกตนะครับ จะเกิดแนวต้านนะครับอยู่ที่ราคา สามเจ็ดห้าเจ็ด ว่าราคาเนี่ยจะมีโอกาสกลับมาที่เดิมค่อนข้างที่จะสูงมาก เพราะว่าอะไรครับ ทิ้งแรงขายลงมาเยอะมาก เราก็จะตั้งโซน Take Profit ไว้ที่ใต้แนวต้านนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ และผมก็จะแบ่งเก็บเป็น สอง โซนนะครับ เป็น ที พี หนึ่ง และ ที พี สอง โดยการมองโซน ที พี จะมองจากจุดเข้าไปหาแนวต้านถ้าเป็นขา buy ถ้าเป็นขา sell นะครับ แล้วก็มองจากจุดเข้านะครับ ไปหาแนวรับนั่นเองนะครับ แบ่งครึ่งหนึ่งนะครับเป็น ที พี หนึ่ง และก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรอบนะครับเป็น ที พี สอง และ เอส แอล นะครับผมจะตั้งอยู่ที่ปลายไส้นะฮะของแท่งล่าสุดที่มีปลายไส้ยาวกว่าเพื่อนนะฮะก็คือแท่งนี้เองนะครับ และอันนี้คือปลายไส้ยาวลงมาเนาะอันนี้คือเป็นการเข้าเทรดนะครับแบบดูพฤติกรรมการโดนปฏิเสธราคา และดูโซน gap กว้างของกรอบนั้นๆ ก็ทำให้เรานะครับเกิด win rate ในจังหวะนี้นะครับตามแผนเลยนะฮะขึ้นมาที่ราคา สามเจ็ดห้าห้า ตามโครงสร้างเลยนะครับ อันนี้เป็นการเข้าเทรดแบบง่ายๆ และฟันกำไรหลัก หนึ่งพัน จุดในกลุ่มเราก็ได้เข้าเทรดกันแบบเรียลไทม์แบบนี้เลยนะครับ สามารถเข้า buy ได้ทันทีนะครับ และก็ฟันกำไร ที พี หนึ่ง และ ที พี สอง กันไปแบบอิ่มๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับ คุณจะได้หนึ่งท่าเทรด หนึ่งท่าไม่ตายในการเทรดทองคำเจอกันใน อี พี ถัดไปครับ ใครชอบเทรดทองคำพิมพ์ทองคำใต้คอมเมนต์มาเลยครับ สวัสดีครับ